สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่จะพาน้องๆมาสอนวิธีการสืบค้นวิทยานิพนธ์ฉบับภาษาไทยผ่านหน้า Web Pac ค่ะ ว่าเขามีวิธีการสืบค้นยังไงบ้าง ถ้าน้องๆพร้อมแล้วแล้วก็เราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักหอสมุดกลางก่อนนะคะ ที่ www.lib.ru.ac.th นะคะ เสร็จแล้วนักศึกษาต้องการเข้าฐานข้อมูลเพื่อค้นคว้าวิจัยเนี่ยต้องล็อกอินอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยก่อนนะคะ ถ้าอยู่ในภายในบริเวณมหาวิทยาลัยเนาะก็ล็อกอินตรงหน้านี้เลยค่ะ <coughs> ถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะคะ ก็กดสมัครสมาชิกก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาสืบค้นวิทยานิพนธ์ฉบับภาษาไทยใช่ไหมคะ ให้คลิกที่ฐานข้อมูลทรัพยากรห้องสมุดค่ะ <coughs> เราไปที่ Advanced Search เราใส่คำค้นตรงนี้นะคะ Enter Search Term นะคะ วันนี้เราจะลองสืบค้นเรื่องโลจิสติกกันเนาะ โลจิสติก ก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วลงมาข้างล่าง location นะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ห้องสมุดวิทยาเขตบางนาใช่ไหมคะ เราก็เลือก location ห้องสมุดวิทยาเขตบางนา แต่ถ้านักศึกษาเนี่ยสะดวกที่จะดูของที่ไหนก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย สะดวกเป็นที่ห้องสมุดหัวหมากก็เลือก Central Library ราม1นะคะ แต่วันนี้เราอยู่ที่ราม2เนาะเราก็จะเลือกห้องสมุดบข.บางนานะคะ ตึก Material Type นะคะ เป็นประเภทที่เราต้องการสืบค้นนะคะ วันนี้เราต้องการเป็น thesis หรือวิทยานิพนธ์นะคะ เราก็เลือก thesis นี่เลย Language นะคะ ถ้านักศึกษาต้องการหาเป็นภาษาใด ก็เลือกตรง language ได้เลย วันนี้เราจะเลือกเป็นหาเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกที่ภาษาไทย แต่ถ้าไม่คลิกก็ได้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาหลาย ๆ ภาษา within นะคะ ก็คือเป็นใส่ปีพศ งานวิจัยเราจะใช้อ้างอิง 5 ปีย้อนหลังใช่ไหมคะ เราก็ใส่ 5 ปีย้อนหลังถึงปีปัจจุบันเนาะ แต่วันนี้เราจะไม่ใส่นะคะ เราก็ใส่แค่นี้เนาะ ใส่ เสร็จแล้วเราก็กด submit ค่ะ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็น keyword ทั้งหมดของโลจิสติกนะคะ ที่เราสืบค้นเข้าไปเมื่อกี้ ที่เราใส่คำค้นเข้าไปเมื่อกี้นะคะ นักศึกษาก็เลือกดูได้เลยว่าเจ้าวิทยานิพนธ์ตัวไหนเนี่ยที่ตรงตามความต้องการมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูสักหนึ่งอันเนาะ เดี๋ยวจะเลือก เลือกอันนี้ละกัน นี่นะคะแล้วก็เข้ามาดูได้ ถ้านักศึกษาต้องการดูเป็น full text หรือว่าวิทยานิพนธ์ฉบับเต็มคลิกตรงนี้นะคะ full text มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยเนาะ มีบทคัดย่อมีอะไรทั้งหมดทั้งตัวเล่มเลยนะคะ สามารถเซฟ แล้วก็เอาไว้อ่านที่บ้านได้นะคะ ไม่ต้องมายืมตัวเล่มที่มหาลัยเนาะ แต่ว่าถ้านักศึกษาบอกว่าต้องการที่อยากจะดูตัวเล่มมาดูตรงไหนหรอคะ นี่เลยค่ะ ดูตรงข้างๆตรงนี้นะคะ ที่เป็น location เนาะเขาก็จะบอกว่าวิทยานิพนธ์เล่มนี้มีที่ไหนบ้าง ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีที่ RCT 10นะคะ ก็คือที่ราม1แล้วก็ RBT 10ที่ราม2นะคะ มีแค่2ที่เนาะ แล้วก็ให้ดูตรง status ด้วยนะคะ ว่าสถานะเนี่ยพร้อมใช้งานหรือเปล่า ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็คือ check shelf นะคะ ก็คือพร้อมที่จะให้นักศึกษาได้หยิบไปใช้งานได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะวิธีการสืบค้นวิทยานิพนธ์ฉบับภาษาไทยนะคะ และตอนนี้นะคะ Full Text ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยสามารถดูได้โดยที่ไม่ต้อง proxy แล้วนะคะ อยู่ที่ไหนก็ดูได้ อยู่ที่บ้านก็ดูได้ค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ จริงๆแล้วยังมีวิธีการสืบค้นแบบอื่นๆอีกเยอะมากเลยค่ะ เอาไว้ครั้งหน้าจะมาสอนนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ